สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหน้า1คมชัดลึกค่ะ
รายการที่จะเสิร์ฟข่าวเด็ดๆประเด็นร้อนๆให้คุณผู้ชมได้รู้ก่อนใครพรุ่งนี้เช้าเดินไปที่หน้าแผงครับรับรองไม่ตกกระแสแน่นอนครับ
โอ้โหวันนี้มาเสียงเข้มเลยนะคะคุณเกรียงศักดิ์
ครับ
แสดงว่าข่าวนี้ต้องมีอะไรเข้มๆแน่นอนค่ะเพราะว่าเราคัดสรรกันมาทุกวันนะคะว่าแต่ว่าเช้าพรุ่งนี้มีอะไรบ้างคะ
ยังเหมือนเดิมครับ โอ้โหยังน่าสนใจครับคุณรังสิมาจำคดีที่เจ้าที่อุทยาน
เจ้าหน้าที่
แก่งกระจาน ใช่อุทยานครับ
คุณพูดเร็วเดี๋ยวกลายเป็นเจ้าที่
โอ้โหถ้าเป็นเจ้าที่นี่มันต้องเข้าสิงแล้วครับ
<laughs> ค่ะ
แต่นี่ เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานที่ไปจับพวกที่ล่าสัตว์ป่าซึ่งหนึ่งในนั้นก็มี พันตำรวจโท
ใช่ค่ะ
ธีรยุทธ์ครับ
เป็นยศนายตำรวจที่เข้าไปทำผิดกฎหมายซะเองนะคะ
ครับก็เป็นนายตำรวจสังกัดสภ.ปานบุรีจังหวัดเพชรบุรีครับวันนี้ ถึงแม้ว่าเจ้าที่ อุทยานเขาจะไม่ได้แจ้งข้อหาที่แบบ ไปล่าเองนะแต่ว่าวันนี้ ครับผม วันนี้ครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
นี่
7ก็มีคำสั่งย้ายออกจากสภ.ที่ทำงานอยู่ให้มาเข้าที่ใช้ว่าเข้ากลุ่ก็เพราะว่ามาอยู่ที่กองอำนวยการ
ค่ะ
ของเนี่ยฮะของตำรวจเพชรบุรี
ค่ะ
โทษครับ ประจวบคีรีขันธ์เพื่อที่จะเพื่อง่ายต่อการสอบสวนว่าข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไร
ค่ะ
ครับผมในขณะเดียวกันวันนี้ทางหัวหน้าอุทยานเองก็นำหลักฐานมากมายเลยครับเพื่อไปแจ้งความเพิ่ม ไม่ต่ำกว่า10ข้อหานะที่แจ้งเพิ่ม
ก็คือดิ้นไม่หลุดแน่นอนนะคะแล้วก็การเข้ากรุไปครั้งนี้เนี่ยก็คือเข้าไปเหมือนเข้าไปหยุดไว้ก่อนนะคะไปหยุดการทำงานเอาไว้ก่อนนะคะซึ่งจะมีการลงวินัยร้ายแรงอย่างไรต่อไปหรือเปล่าแล้วก็10ข้อหาที่โดนไปเนี่ยจะมีอะไรบ้างต้องไปติดตามอ่านต่อเลยนะคะ
ครับ ครับ ใช่ ต้องติดตามครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งครับของการเมืองที่ต้องติดตามเหมือนกันครับหลังจากที่เสอ้ายหรือพลเอก
ค่ะ
นี่ฮะพลเอกเสอ้ายนี่ฮะ ก็บอกว่าวันนี้ที่จะนัดม็อบวันที่24วันที่24ที่บอกจะมาล้มรัฐบาลแน่ๆเลยจุดไฟหลังจากที่ก่อนหน้านี้เสอ้ายเคยทำสำเร็จมาแล้วโอ้โหทำตะลึงไว้ทั้งกรุงเทพเลยนะฮะ
ค่ะ ทั้งบางเลยนะคะก็คือนัดคนมารวมตัวกันที่สนามม้านางเลิ้ง
ทั้งบางเลยครับ ครับ
ได้เกินกว่าที่หน่วยงานคาดการณ์กันเอาไว้ด้วย
ครับ
ก็ครั้งนี้เขาว่าจะมากันมากเหมือนกันนะ
ครั้งนี้โห คุณเฉลิมอยู่บำรุงครับ <laughs> รองนายกรัฐมนตรีบอกว่าเอ้ยโหไม่ได้แล้วคราวนี้ครั้งที่แล้วคาดการ
ประเมินผิดไปหน่อย
ประเมินผิดไปหน่อยคราวนี้สั่งตำรวจมาครับ 50,000 นาย
คุณเฉลิมจะเอาตำรวจ 50,000 นายมาควบคุมม็อบ
ครับ มาควบคุมม็อบแต่สิ่งที่ตัวเลขที่น่าสนใจมันไม่ใช่แค่ตำรวจ
โห
50,000 นายเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าคุณรังสิมาทราบไหมครับว่าตำรวจในประเทศไทยเนี่ย มี 150,000 นายนะ
ตำรวจทั้งประเทศ
ครับ
150,000 นายเท่ากับว่า 50,000 นายที่จะมา1 ใน 3 ของทั้งประเทศเลยนะคะคุณผู้ชม
ครับ โดยที่ยังไม่รู้ว่าเสอ้ายนี่จะพาม็อบมาได้เท่าไหร่นะ
จริงเหรอ
ครับ
อย่างนี้ถ้าเกิดว่า ดิฉันขออนุญาตตั้งตัวเลขเท่าเดิมสมมุติว่าถ้ามากันเท่าเดิมตำรวจอีก
ครับ
50,000 นายเอ๊ะเกินผู้เข้าชุมนุมหรือเปล่าคะ
ก็คิดง่ายๆก็คือตำรวจ5คนเท่ากับผู้ชุมนุม1คนนะครับ
อ๋อ โอ้โห
ก็คุมกัน360องศา
แล้วเขาจะไปอยู่ที่ไหนนี่ระบุพื้นที่หรือยังคะเนี่ย
ผมว่ายอดจำนวนแสนนี่ก็คืออาจจะมาจากตำรวจด้วยมั้งฮะที่เสียอายประเมินนะ
ก็คือรวมกันแล้วนะ
ครับ
เดี๋ยวไปตามรายละเอียดกันนะคะแต่ว่าจะนำมา 50,000 คนเนี่ยน่าจะมีบอกอยู่นะคะว่าไปเอามาจากตรงไหนบ้างมาควบคุมยังไงแล้วก็มีกลยุทธ์ในการวางแผนรับมือม็อบที่เขาว่าจะไล่รัฐบาลนี่อย่างไรบ้างนะ
ครับ ครับ ครับก็แต่วันนี้มีข่าวนะฮะเป็นข่าวหนุ่มปริญญาโท นิเทศศาสตร์
ค่ะ
มหาวิทยาลัยดังแห่งหนึ่งนะครับปรากฏว่าแกไปเหมือนไปดื่มเหล้าที่คอนโดเพื่อนก็คอนโดสูง7ชั้นนะครับ ปรากฏว่าพอตื่นเช้าขึ้นมาเพื่อนบอกว่ามีคนมาแจ้งว่าพบศพแก
ก็คือเพื่อนกลายเป็นศพไปแล้วนะคะเพิ่งจะนั่งกินนั่งดื่มกันเมื่อคืนนี้เองนะ
อยู่ข้างล่าง ครับ ก็มีคำถามตามมาว่าจริงๆแล้วเกิดอุบัติเหตุพลัดตกลงไป
ค่ะ
หรือว่า
มีใครจงใจ
แกคิดจะ หรือแกจะคิดจะฆ่าตัวตายเองประเด็นตรงนี้ก็ยังน่าติดตามอยู่ว่า
ใช่ค่ะ
เจ้าที่ตำรวจประเมินว่า มันมีข้อสงสัยหลายหลายจุด
หลายอย่างนะคะต้องลองไปตามดูว่าสาเหตุของการดิ่งตึกครั้งนี้เนี่ยมาจากอะไรนะคะ
ครับ ครับ อีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวโยงกับคอนโดเหมือนกันครับนี่ครับ
ค่ะ เนาะเรื่องนี้
เบรกคอนโดบังแดด
เป็นเรื่องที่การที่เรารู้จักรักษาสิทธิ์ของตัวเองไม่น่าเชื่อว่าคนกลุ่มหนึ่งเล็กๆที่ดิฉันมองว่าต้นทุนของทั้งสองอย่างเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันอย่างเช่นชุมชนเขาก็อาจจะไม่ได้สร้างบ้านเขาด้วยราคาสูงมากแต่เขารู้จักเรียกร้องสิทธิ์นะแล้วสิทธิ์ของเขาก็ใช้ได้ผลซะด้วย
ครับ ครับ ใช่ และที่สำคัญก็คือว่าชุมชนคินเขตที่อยู่เนี่ยฮะถนนงามวงวานเนี่ยเขาเป็นชุมชนที่มาก่อนนะครับ
ค่ะ
มาก่อนปุ๊บเขาก็อยู่กันมานมนานแล้วมีวันดีคืนดีมีคอนโด2หลังสูงแค่28ชั้นฮะ
แค่เหรอคะ
ขึ้นมา ครับใช่ครับขึ้นมาขนาบ ด้านหน้า ด้านหลัง
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้คือเวลาแดดออกไม่ว่าจะเป็นทิศตะวันตกหรือทิศตะวันออกเนี่ยก็จะบังแดดเขาหมดเลย
ก็คือว่าจะได้แดดแค่ตรงกลางหัวเนี่ยคือตอนเที่ยงเท่านั้นนะแต่ว่าแดดตอนเที่ยงนี่แหมใครจะอยากออกมาเดินรับวิตามินดีนะคะมันก็ไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมและนอกเหนือจากเรื่องที่คอนโดไปบังแดดของชุมชนนี้แล้วเนี่ยยังมีเรื่องของการก่อสร้างที่มีวัสดุแปลกปลอมต่างๆร่วงลงมาใส่คอนโดเขาด้วย
ใช่ ครับ แต่วันนี้ที่น่ากลัวก็คือว่าเจ้าที่เขตเขาไปตรวจสอบนะเพราะว่ามีชาวบ้านเขาร้องเรียนปุ๊บปรากฏว่าโอ้โหไปเจอหลังคา แบบเป็นรูแบบใหญ่มากครับ
ไปเจอของจริงเลยล่ะ
แล้วโดยพอมันมีเหล็กอยู่ท่อนหนึ่งคุณรังสีมา ยาวเกือบ2 เมตรอ่ะ แล้วก็น้ำหนักนี่ยกดูแล้ว10 กว่ากิโลอ่ะ
โอ้โห
หล่นลงมาได้ไง
นะคะนี่ขนาดมันหล่นลงมาใส่บ้านคนยังนะว่าโชคดีว่าตอนนั้นไม่มีคนอยู่นะเห็นเรื่องนี้แล้วเนี่ยดิฉันอยากจะฟ้องเนชั่นบ้าง
ครับ <laughs> ทำไมครับ
ดิฉันอยู่ตึกหลังเนชั่นค่ะคุณผู้ชมบังแดดตอนเช้าเหมือนกัน
ครับ โอ้โห
แต่แดดเย็นนี้ร้อนมากเลยนะ
<laughs> คุณจะเรียกร้องแอร์
อ๋อนะคะก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นเรื่องที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันละกันแต่ว่าการที่เขาอยู่มาก่อนแล้วไปสร้างขนาบบังแดดเขานี่ก็น่าเห็นใจเขาอยู่เหมือนกันนะ
ครับ ก็น่าเห็นใจครับ <laughs> อีกเรื่องหนึ่งครับแต่เรื่องนี้น่าเห็นใจแล้วก็วันนี้น่าจะได้คำตอบที่ดีครับ
ค่ะ
วันนี้มีกฎเหล็กอุ้มแจ๋ว ให้วันหยุด1 สัปดาห์แจ๋ว
อุ้มแจ๋วนี่คือหมายถึงเป็นรายการหรือว่ายังไงคะ
ไม่ใช่แจ๋วริมจอหรืออะไรงั้น <laughs> หรือว่าไม่ใช่คนที่แจ๋วนะครับแจ๋วคือทุกคนน่าจะทราบดีคือสัญลักษณ์ของแม่บ้าน
ค่ะ นะคะผู้ดูแลทำความสะอาดบ้านของเรานี่เอง
ครับ ครับ จากการสำรวจนี่นะเขาบอกว่าคุณแจ๋วทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
ในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่ 4,400,000 คน
ก็ไม่น้อยนะ
ผมไม่รู้ว่าเขาไปสำรวจตัวเลขไปเคาะตามบ้านหรือเปิดไป้
โอ
ประตูที่ดูบ้านไหนบ้างนะ
ในบ้านคุณเกรียงศักดิ์มีกี่คนคะ
โอ้โหบ้านผม
มีแจ๋วเล็กแจ๋วใหญ่แจ๋วน้อย
ทั้งหมดนี้ฮะรวมตัวผมคนเดียว <laughs> ครับผม
<laughs> ก็คือบางบ้านที่มีผู้ดูแลบ้านนี่แหละนะคะหรือว่าถ้าภาษาที่เราจะอาจจะใช้กันทั่วไปเป็นภาษาปากก็เรียกว่าคนใช้
ครับ ใช่
ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าเป็นชาวต่างด้าวก็แล้วแต่นะคะ
ครับ ครับก็คือจะได้สิทธิ์คุ้มครองหมดเลย
ใช่ค่ะโดยอันแรกเลยที่ดิฉันเห็นด้วยเนี่ย
ครับ
คือเขาต้องทำงานอาทิตย์หนึ่งได้หยุดอย่างน้อย1วันนะ
1 วันใช่ครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมคุณรังสีมาปกติเนี่ยคุณแจ๋วเนี่ยก็คือแทบจะแบบทำงานวันหนึ่ง24 ชั่วโมงแล้วนะ
ใช่แล้วก็ยังไม่ได้พักด้วยอ่ะ
เพราะว่าโอเคจริงอยู่ว่าบางครั้งอาจจะนอนหรือพักผ่อนเนี่ยแต่ว่าบางทีเจ้านายก็เรียกตลอดเลยนะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ที่ยังไงต้องรักษาสิทธิ์ของตัวเองนะคะแล้วก็คนที่เป็นเจ้านายเองต้องศึกษาเอาไว้ด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้งานเกินเหตุและมีการร้องเรียนไปยังกระทรวงแรงงานเนี่ยมีความผิดด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับ ครับผมน่าสนใจครับแล้วก็ปิดท้ายในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมคุณบารักโอบามาที่จะมาเยือนประเทศไทยวันที่ 18 พฤศจิกายนนี้นะครับ
ค่ะ
ล่าสุดสำนักพระราชวังยืนยันนะครับว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดให้คุณบารักเนี่ยเข้าเฝ้าโอบามาเข้าเฝ้านะครับก็คือเข้าเฝ้าวันเย็นวันที่
ค่ะ
18 เลยครับแต่สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งที่โหระดับผู้นำสหรัฐจะมาเยือนประเทศไทยครับก็คือว่า
ค่ะ
แผนป้องกันหรือว่ารักษาความปลอดภัย
ต้องแน่นมากๆใช่ไหมคะคุณเกรียงศักดิ์
ใช่ครับ โอ้โหซึ่งเมื่อวานเรานำเสนอไปนิดนึงว่าการที่คุณโอบามามาเยือนประเทศไทยหรือภูมิภาคอาเซียนเนี่ยไม่ใช่แค่แบบมาสัมพันธไมตรีเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
แต่ยังมียุทธศาสตร์ทางการทหารยุทธศาสตร์ทางการเมืองการเงินด้วย เพราะฉะนั้น มีความสำคัญอย่างยิ่งที่ทีมงานของเขาจะต้องแบบปกป้องเหมือนไข่ในหินเลยนะคุณ
ก็คือต้องรักษาดูแลให้ความปลอดภัยเป็นอย่างดีค่ะซึ่งในหน้า3เราเจาะลึกมาให้แล้วนะคะว่าเขาเตรียมอย่างไรบ้าง
ครับ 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 เอาง่ายๆคุณรังสิมา
เอาแง้มๆหน่อย
แง้มๆก็คือ1ขนรปภ.มาเองเลยนะ 1,000 นาย
ยกกาดมาจากอเมริกา 1,000 นายโอ้โห
1,000 นาย แล้วก็มีพวกระดับเครื่องบินนะ4 ลำ
เอาเครื่องบินบินตรงมาด้วยอีก4ลำนี่เขาจะมากระชับความสัมพันธ์หรือว่ายังไงคะเนี่ย
โอ้โห ผมไม่แน่ใจครับแต่ว่าหนึ่งในนั้นมี Black Hawk Down ด้วย
โอ้โห
เป็นนี่มันชื่อหนังนะจริงๆคือ Black Hawk
ค่ะน่าสนใจมากต้องไปติดตามอีกนิดนึงค่ะคุณผู้ชมปิดท้ายเห็นว่าเอาน้ำดื่มมาเองด้วย
ครับ ผมก็ยังงงอยู่ว่าแกติดน้ำ <laughs> หรือว่าไม่ไว้ใจเรา
เขาต้องดื่มน้ำยี่ห้อนี้หรือยังไงนะคะต้องไปหาอ่านเอาในหน้า 3ค่ะน่าสนใจจริงๆนะคะกับผู้นำระดับโลกที่จะมาเยือนประเทศไทยของเราค่ะนี่คือสิ่งที่น่าสนใจทั้งหน้า
ครับ
1 แล้วก็หน้า 3 ที่นำมาฝากด้วยส่วนอีกหน้าหนึ่งก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะนั่นก็คือส่วนของหน้าบันเทิงค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับสำหรับหน้าบันเทิงคมชัดลึกวันพรุ่งนี้นะครับเรามีข่าวดีๆเด็ดๆมาฝากกันเยอะแยะมากมายเลยคุณผู้ชมสำหรับข่าวแรกของวันพรุ่งนี้นะครับเป็นข่าวของสาวฮอตสุดเซ็กซี่ครับอ้ำพัชราภาชัยเชื้อครับที่ล่าสุดเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับผู้จัดการส่วนตัวครับผมแต่ว่าสาวอ้ำเนี่ยก็ออกมาเคลียร์ข่าวว่าไม่มีแน่นอนครับแต่ว่าอีกทั้งเรื่องของการย้ายช่องกับการไปพบนายประวิตรมาลีนนท์นะครับที่ญี่ปุ่นแต่ว่าจะจริงหรือไม่จริงเป็นยังไงนั้นต้องไปอ่านในฉบับนะครับส่วนสำหรับข่าวที่2นะครับเป็นข่าวของสาวโดนัทมนัสนันนะครับที่ล่าสุดเนี่ยออกการมาโชว์วิวนะฮะให้คุณผู้ชายหลายๆท่านเนี่ยต้องตาลุกวาวกันเลยทีเดียวแต่ว่างานเข้าครับผมเพราะว่ามีการ เอาธงชาติของประเทศ อังกฤษนะฮะมาปกปิดร่างกายแต่ว่าเรื่องราว ต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องไปติดตามอ่านกันในฉบับครับส่วนสกู๊ปบันเทิงใหญ่ของเราวันพรุ่งนี้นะครับเป็นสกู๊ปเกี่ยวกับศึกเมียหลวงไม่ลวงสังหารนะครับแต่ว่าประจันบานในละคร หลายๆช่องนะครับต้องไปติดตามอ่านกันได้ในฉบับวันพรุ่งนี้ครับมาต่อกันที่คอลัมน์เมานอกจอวันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้เราก็ยังคงความแซ่บและฮอตเหมือนเดิมนะครับแต่จะเมาใครนั้น ไปฟังกันเลยนะฮะเริ่มกันที่หนุ่มบอยปกรณ์ครับหนุ่มโดมปกรณ์ลำอีกคนนะฮะก็จะเป็นฮั่นเดอะสตาร์นะครับและตามมาด้วยน้องต่อจากแรงเงาส่วนสาวคนเดียวเลยก็คือน้องปันปันเต็มฟ้าลูกสาวของพี่แหวนทิติมานั่นเองครับส่วนคอลัมน์สุดท้ายนะครับที่เราจะมาฝากกันในวันนี้นะฮะเป็นคอลัมน์ตะลุยตะลอนกองครับผมสำหรับคมCHAD LUK วันพรุ่งนี้นะจะพาไปเข้ากองของ ละครเรื่องกี่เพ้านะครับผมจะพาไปดูฉากที่พี่แอนทองประสมกับพี่สมาร์ทเนี่ยเขาใช้มุกหวานๆจีบกันนะครับแต่ว่าจะจีบหรือจะง้อหรือจะอะไรกันยังไงนะฮะต้องไปติดตามอ่านกันได้ในคมCHAD LUK ในฉบับวันพรุ่งนี้ครับผมส่วนวันนี้หน้าบันเทิงคมชัดลึกต้องลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับคุณมงคลครับ
ค่ะพูดถึงเรื่องเมียหลวงเมียน้อยนี่เมียหลวงไม่ลวงสังหารนะคะ
<laughs> ครับ โอ้โหเมียน้อยก็น่าเห็นใจนะครับเพราะว่าเธอต้องกินน้ำใต้ศอกตลอดเวลาเลย
อ๋อ เขาอาจจะอร่อยก็ได้นะคะมีอยู่ในละครหลายเรื่องเลยค่ะต้องไปติดตามกันนะคะว่ามีเรื่องไหนบ้างที่มีเรื่องเกี่ยวกับแย่งสามีกันนะ
จริงเหรอ <laughs> ครับ แย่งกันไปแย่งกันมา
สะท้อนสังคมไทยได้ดีเลยค่ะจากหน้าบันเทิงเดี๋ยวเราไปติดตามข่าวกีฬากันบ้างนะคะว่าวันนี้มีอะไรมาอัปเดตกันบ้างสวัสดีคุณดุลพล